ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมว่าในการเถียงครั้งนี้หรือว่าการดำเนินศึกครั้งนี้คงจะไม่รู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเป็นการตัดสินปัญหาด้วยการชกมวยครับ
Stop.
เพราะว่าท่านบูธและท่านดินจะไม่ยอมกันฮะทางฝ่ายบินลาดินก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำทางฝ่ายจอห์นยูบูธก็ปักใจไปที่บินลาดินครับเพราะฉะนั้นเราจะมาตัดสินปัญหา
I, I am afraid. I am afraid to see you to is boxing the try and the coaching so Bin Laden, okay? It is boxing on the stress. I'm afraid to snow. I can't be my chair. And my country say because it's a photo but the tree. I say them huh? Yeah.
ท่านกำลังโมโหเข้าใจครับ
Bin Laden. Okay, this big team we must say. I say that we must say because it's no, we can't say. Best because it's go. I said because it's what's that? นิดเดียวก็ได้สัตว์ I see we must say. I said because it's Bin Laden.
เชื่อไหม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ท่านบูธกำลัง
Because it's on this boxing on the set.
กำลังใส่อารมณ์กำลัง โมโหอยู่ครับ
I don't like the must say.
เราจะเป็นการตัดสินใจกันนะครับ
I got this uh, binary the case is on the street, it is online.
โอเคครับ เข้าใจครับ ว่าท่านโมโห
It is not trade, I must say.
อยู่นะเข้าใจให้ อย่า
But uh, I say that no, we can't his name.
ใจเย็นๆครับท่านใจเย็นครับ
That's not my cat up.
เข้าใจ เข้าใจว่าท่านโมโห
Cut inside myself.
ผมว่าถอดกางเกงก่อนถอดถอดกางเกงก่อน
Yeah. But yeah.
เหี้ย
ขอบคุณพี่ละมาก
Nga.
เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งระดับผู้นำประเทศตากละทั้งคู่ชิบหาย ตอนนี้คงจะไม่รู้เรื่องแล้วครับในการคุยกันนะฮะเราต้องตัดสินปัญหาด้วยการชกมวยนะครับเมื่อทั้งคู่พร้อมแล้วสวมนวมเลยครับพี่สิทธิ์สวมนวม สวมนวมให้ ท่านบุญหน่อยครับ แล้วตอนนี้ทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันเพราะฉะนั้น การชกมวยจึงเกิดขึ้น ยกที่หนึ่ง ยกที่หนึ่งเริ่ม มามาเป็นยวงเลยสัตว์ แล้วตอนนี้ เดี๋ยวครับล้างหน้าทำไมครับ เดี๋ยวครับล้างหน้าทำไมครับ
ลำใหญ่ลำใหญ่กะโหลกโชคดีได้ออกทีวี ลืมคนชื่อบักซีหนุ่มคนนี้แล้วบอลำใหญ่ อายเอิญเจ้าก็บ่หันเจอกันทำจำบ่ได้เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนสไตล์นุ่งรีวายใช่ไหมนามน เมื่อก่อนชื่อคุณลำไยเรามาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นลูกปักสีเสื้อผ้าซื้อหน้าตลาดสามตัวห้าบาทข้างๆบิ๊กซี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสื้อกล้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงกำลังโมโหกันอยู่เนี่ย ร้องเพลงได้ยังไงล่ะ
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง Right Comedy ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาด การรับชมคลิปเด็ดๆ คลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ กดไลค์ กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า